อันนี้เป็นทางเข้าของลลิตาคาเฟ่นะคะ ก็จะมีบัตรเข้าชมสวนนะคะ ผู้ใหญ่หกสิบเด็กสี่สิบบัตรสามารถนำแลกซื้ออาหารเครื่องดื่มได้นะคะ นี่ นี่นะคะ แล้วเราเข้าไปข้างในนู้นนะคะ จะสวยมากแล้วก็เย็นนะคะ ข้างในนะคะ เย็นมากๆ ยังไงก็ถ้าได้มาเชียงรายก็แวะมาเที่ยวที่ลลิตาคาเฟ่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับวัดห้วยปลากั้งเลยสี่แยกห้วยปลากั้งมานิดเดียวก็จะเห็นนะคะ ข้างๆก็จะมีเซเว่นอยู่นะคะ ยังไงก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ ที่ลลิตาคาเฟ่นะคะ ยายวันพามาเที่ยวลลิตาสี่นะคะ สวยไหมคะพี่โพ
สวยอ่ะ
สวยมากใช่ไหม โอ้แล้วเย็นไหมครับ
เป็นวันที่อ่ะ
ฮะ
ที่อ่ะ
วายตายละ
ที่ได้ดอกเนี่ย
ฮะ
ที่ได้ดอกเนี่ย
โอ้โหไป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  ไปไป ไปไป ห้องน้ำอยู่นู่น ห้องน้ำอยู่นู่น ปวดท้องว่ะนะ กันนะปวดท้องว่ะ เออ มาทางนี้ พามาทางลลิตาสี่นะคะ เดินไป เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ
ข้างในได้
หืม
ข้างไหนอ่ะ
นู่นน่ะทางที่เข้ามานู่นน่ะเสี่ยโพไปห้องน้ำเสี่ยโพปวดท้อง สวยมากอันนี้ดอกสดๆนะ เนี่ย พาเสี่ยโพมาห้องน้ำปวดท้องค่ะนะ อืมอันนี้หน้าห้องน้ำนะคะ อืม พาเสี่ยโพเข้าห้องน้ำ อันนี้เป็นดอกดอกหน้าวัวดอกจริงนะคะเนี่ยดอกจริงๆ อันนี้ดอกจริงๆเลยนะคะเนี่ย ดอกจริงๆนะคะนี่หน้าห้องน้ำ โอ้ยพี่จะไปเดินไหนล่ะ ดอกว่าบัวสวยๆนะคะทุกคน สวยมาก อืม สวยจังเลยสวยไหมครับ
สวยอ่ะ
โอ้ดอกไม้นี่สวยๆทั้งนั้นเลยลูกดูสิเนี่ย นี่ก็สวย อืมไปทางไหนต่อทีนี้ สวยนะคะมันมันมันหายใจไม่ออกอ่ะ
ในในอาหารปลา
พี่
ฮะเอาไปกวางในอาหารปลา
มาทาง
มานี่มานี่ลูกมานี่
เดี๋ยวจะตกน้ำ ไปทางไหนต่อ
ไปตรงนี้อย่างนี้
โอ้ยหายใจไม่ออกป่ะ
เราไป
ฮะ
ไปร้านเลย
เอาที่ไปในในบ้านน่ะเหรอ
ไปแล้ว
แป๊บหนึ่ง